ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีบ้าน สิบสี่ ด้วยสูตรมังกรไฟฟ้า สูตรมังกรไฟฟ้าเป็นสูตรที่เล่นง่าย และทำสามดาวได้ดีนะครับ เหมาะอย่างยิ่งที่จะโจมตีบ้านที่เอาอาวุธและสิ่งก่อสร้างไว้ติดๆกันนะครับ เพราะว่ามังกรไฟฟ้าสามารถที่จะยิงชิ่งไปได้ไกลเลยนะครับทำให้สูตรนี้เนี่ยเหมาะอย่างยิ่งเลยที่ใช้ในวอร์ถ้าเราเจอบ้านที่เอาสิ่งก่อสร้างไว้ใกล้ๆกันนะครับทางที่ใช้นะครับเราจะใช้เซตนี้เลย จะใช้บอลลูนสิบตัวนะครับแล้วก็ใช้มังกรน้อยหนึ่งตัวนะครับไว้ตัดทาง แล้วก็มังกรไฟฟ้านะครับพระเอกของเราเอาไปแปดตัวน้ำยาที่ใช้นะครับเราจะใช้เป็นยาบ้าสี่ขวดแช่แข็งสามขวดครับแล้วก็ ฐานแคนครับเราขอเป็นบอลลูนเก้าตัวบ้านหนึ่งขวดแช่หนึ่งขวดแล้วก็รอรมครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสูตรนี้จะเล่นอย่างไรแน่นอนว่าแก้วจะไม่ลืมที่จะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบายสามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลย เจอบ้านนี้นะครับเป็นบ้านที่น่าสนใจนะครับก็การเข้านะครับเราจะเข้าไปก็ให้หาฝั่งครับจะเข้าฝั่งซ้ายขวาล่างบนนะครับแล้วเข้าได้เลยเป็นแบบนี้นะครับแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าทางด้าน ด้านบนลงมานะครับโดยปราสาทแคนอยู่ด้านซ้ายนะครับเราจะไม่ปล่อยคิงกับควีนไปใกล้ปราสาทแคนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ลาวานะครับออกมาโจมตีนั่นเองเราปล่อยคิงไปด้านขวานะครับตรงนี้เลย แล้วก็ปล่อยควีนครับลงไปด้านขวามาด้านซ้ายนะครับทำการใช้มังกรน้อยไปหนึ่งตัว แล้วก็เข้ากันนะครับใช้บอลลูนไปสามตัวนะครับปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไปหมดเลยแล้วปล่อยบอลลูนที่เหลือลงไปนะครับปล่อยปูเดนเรือรบลงไปนะครับจากนั้นใช้ skill คำพิมพ์ตานะครับแล้วก็ปล่อยยาบ้าไปหนึ่งขวดนั่นเองเราใช้ยาแช่นะครับลงไปได้นะครับเราสามารถที่จะแช่ไปที่บ้านแล้วก็ขึ้นยิงหินเลยนะครับเพื่อที่จะให้บอลลูนครับโจมตีบ้านให้พังลงไปเราใช้ยาบ้าลงไปที่มังกรไฟฟ้านะครับด้านบน แล้วก็จะแช่ไปที่ป้อมอ่าเอ็กโบลาวานะครับที่สามารถโจมตีมังกรไฟฟ้าได้นะครับเราใช้ยาบ้าลงไปเพิ่มนะครับด้านบน แล้วก็ปล่อยลงไปด้านล่างนะครับเราสามารถที่จะแช่ลงไปเพิ่มได้แก้วแช่ไปที่ป้อมอ่าเอ็กโบแล้วก็ขึ้นยิงหินเลยนั่นเอง โอเคจากนั้นนะครับเราจะทำการใช้เจ๊ลงไปนะครับก็ปล่อยลงไปที่ป้อมพุที่เหลืออยู่นะครับเพื่อที่จะช่วยให้มังกรไฟฟ้านะครับไม่เจอกับป้อมพุแต่แก้วลงช้าไปนิดนึงนะครับมังกรไฟฟ้าเลยเจ็บเลยแต่เราก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปได้นะครับด้านบนมีมังกรไฟฟ้าอยู่นะครับแล้วก็ด้านล่างมีเจ๊ขึ้นไปนะครับเราสามารถที่จะใช้มาริทูราได้เลยนะครับเพื่อที่จะพุ่งเข้าไปโจมตีด้านข้างครับแล้วก็บีบทางให้เจ๊ไปด้านบนเจ๊เข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ skill ชิ่งชิ่งไปได้นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้ง่ายไหมเดี๋ยวไปชมอีกสักสองตาเนาะ มาชมไม้ที่สองกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะโจมตีบ้านนี้ชมกันการเข้านะครับเราจะเข้ายังไงเครื่องกวาดอากาศครับปไปด้านบนฉะนั้นครับเราอาจจะเข้าได้ไกลนะครับก็ไกลนิดนึงฉะนั้นเราต้องเข้าไปลึกเลยนะครับก็จะทำการใช้ King กับ Queen ลงไป เราสามารถที่จะปล่อย King ลงไปได้นะครับแก้ปล่อย King กับ Queen ลงไปด้านซ้ายนะครับตรงนี้เลย ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ใช้ Queen ลงไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านขวาเราใช้มังกรน้อยครับตัดทางแล้วก็ใช้บอลลูนครับลงไปหนึ่ง สอง สาม ปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไปนะครับแล้วก็ใช้บอลลูนลงไปเพิ่มนะครับเราใช้ปูเดนลงไป เราจะแช่ไปก่อนครับที่สารวาแต่เราจะยังไม่ใช้ skill คัมพิวตะครับเพราะเราต้องการที่จะเข้าไปลึกเลยครับเราใช้อายาบ้าลงไปนะครับแล้วก็จะใช้ skill คัมพิวตะนะครับเข้าไป โอเค เราใช้ skill คัมพิวตะลงไปเลยนะครับแล้วก็ใช้อายาบ้าลงไปด้านล่างเลยครับแล้วก็จะเข้าไปด้านในเราแช่ไปที่บ้านได้เลยนะครับโอเคเราสามารถที่จะโจมตีบ้านได้ไหมเราแช่ไปที่ป้อมพูเลย แล้วก็แช่ไปที่สารวาด้านขวาครับปล่อยยาบ้าไปมังกรไฟฟ้าโอเคด้านขวาครับเราเห็นพื้นที่เหลือนะครับเราใช้เจลงไปช่วย แล้วก็ทางฝั่งของมังกรไฟฟ้าครับจะเข้าไปด้านบนยังคงเหลืออยู่นะครับแล้วก็ด้านขวาครับเหลืออยู่ สองสาม ตัวนะครับเจจะเข้าไปเก็บกวาดนั่นเองแล้วก็จะไปที่ป้อมพูนะครับด้านซ้ายมี Queen Queen สามารถที่จะโจมตีป้อมพูได้ก็ถือว่าดีเลยนะครับเพราะว่าป้อมพูโจมตีมังกรไฟฟ้าแรงมากๆเจ๊เข้าไปครับเราสามารถที่จะชิ่งไปได้นะครับแต่เจ๊ยังไหวอยู่นะครับเราก็ไปต่อไป โอเคเจ๊จะไปด้านบนครับแล้วก็จะขึ้นไปด้านซ้าย Queen สามารถที่จะโจมตีกำแพงได้ครับเราใช้ skill หายตัวเลย แล้วก็แก้วจะใช้ skill ชิ่งชิ่งไป ก็ชิ่งไปได้นะครับสี่เป้าหมายนะครับเหลืออีกสองสิ่งสองสิ่งก่อสร้างครับก็จะเป็นปืนใหญ่นั่นเองและพังลงไปนะครับเราเหลือมังกรไฟฟ้าสามตัวนะครับแล้วก็เหลือปูเดนครับเป็นอะไรที่สุดยอดเลยครับง่ายไหมสูตรนี้นะครับไม่ใช่เรื่องยากถ้าจะเล่นมังกรไฟฟ้าเดี๋ยวเราไปชมตาสุดท้ายกันต่อเลย มาชมไม้สุดท้ายกันดีกว่าครับบ้านหลังนี้อาวุธและสิ่งก่อสร้างครับห่างกันไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับเราสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับเครื่องกวาดอากาศเป่าไปด้านขวาบนกับซ้ายล่างครับฉะนั้นถ้าเราจะเข้านะครับแก้จะเข้าด้านขวาครับเพราะว่าผู้กล้าควีนกับเจนครับอยู่ตรงนี้เราสามารถที่จะโจมตีได้ดีเลยก็ได้เลยครับเราต้องใช้ฐานลงไปนะครับก็ถ้าเครื่องกวาดอากาศชี้ไปด้านบนครับเราจะใช้คิงกับควีนไปด้านบน แล้วก็ด้านล่างครับเราใช้มังกรน้อยลงไป เราใช้บอลลูนครับลงไปสามตัวปล่อยมังกรไฟฟ้าลงไปนะครับแล้วก็ใช้บอลลูนลงไปนะครับปล่อยปูเดนเรือรบลงไปนะครับและใช้ skill คัมภีร์มันต่างครับเราใช้เอลบ้าลงไปด้านซ้ายด้านขวานะครับจากนั้นเราจะเข้าไปนะครับเราแช่ไปที่เครื่องกวาดอากาศก่อนเลยครับแล้วก็จะเข้าไปด้านในเราสามารถที่จะใช้ยาแช่ครับลงไปเพิ่มได้ ก็จะโจมตีบ้านได้ครับจากนั้นเราปล่อยยาบ้าให้กับมังกรไฟฟ้านะครับแล้วเราแช่ไปที่ป้อมพุป้อมลาวาเลยครับเราแช่ไปด้านบนเราใช้ยาบ้าลงไปเพิ่ม โอเคเราแชะเราใช้บ้านไปด้านบนครับเพื่อที่จะโจมตีด้านบน แล้วก็ใช้เจนครับลงไปด้านล่าง แก้วปล่อยเจลงไปด้านซ้ายครับเพื่อที่จะตัดทางให้มังกรไฟฟ้านะครับเข้าไปด้านบนนั่นเองมังกรไฟฟ้าครับจะไม่ชอบป้อมพุนะครับเพราะป้อมพุโจมตีแรงครับต้องให้เจเข้าไปจัดการ แล้วก็ปูเดนจะเข้าไปช่วยด้วยนั่นเอง โอเค เจจะเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะชิ่งไปได้นะครับแก้วชิ่งไปเลย ก็จะชิ่งไปโดนป้อมพูนั่นเองทำให้มังกรไฟฟ้าครับไม่ต้องกลัวแล้วนะครับเพราะว่ามีอาวุธที่โจมตีทางอากาศได้ไม่เยอะมากครับก็จะมีป้อมธนู แล้วก็ป้อมเทสลาด้านขวาครับตอนนี้เราเจอคิงแต่ว่าเจนครับน่าจะไม่ไหวนะครับเจกับคิงเนี่ยเจจะแพ้นะครับก็จะขึ้นไปแล้วควีนสามารถใช้ skill หายตัวได้ครับถือว่าเยี่ยมเลย แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับมังกรไฟฟ้าเหลือสามตัวไอ้มาสามคนครับแล้วก็ไปด้วยกันจากนั้นด้านขวาครับจะเข้าไปเราเหลือป้อมเทสลาครับอยู่ด้านขวาแล้วก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นั่นเองตอนนี้มังกรไฟฟ้าจะลงไปด้านล่างครับส่วนธนูครับเข้าไปโจมตีป้อมเทสลาครับแต่ไม่ไหวนะครับน้องน้องบางเกินไปเนาะโอเคตอนนี้เราลงไปนะครับก็จะได้มาสองดาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และทางเราครับจะไปที่ป้อมเทสลาและเก็บสามดาวได้นะครับนี่ก็เป็นสูตรมังกรไฟฟ้านะครับที่แก้วนำมาฝากกันกับการเล่นบนบ้านสิบสี่นะครับเป็นสูตรที่ดีถ้าหาบ้านที่ใช่นะครับหาจุดเข้าที่เหมาะโอกาสได้สามดาวมีสูงมากๆเลยนะครับวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ